สวัสดีค่ะ วันนี้อู่อนันต์การช่างขอนำเสนอคลิปวิดีโออีกอคลิปหนึ่งนะคะ คลิปวิดีโอตัวนี้เรา จะตั้งชื่อว่ารถอีแตนหกล้อดั้มกระบะเหล็กทั้งคันนะคะ หรือรถเกษตรไทยแลนด์นะคะ อู่อนันต์การช่างตั้งอยู่เลขที่สองสองสี่หมู่สิบแปดตำบลละหาร อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ บริหารงานโดยคุณอนันต์ถนอมพลกลางนะคะ รถเกษตรไทยแลนด์ผลิตโดยฝีมือคนไทย ใช้งานเกินคุ้ม ลดต้นทุนในการขนส่งนะคะ คุณลักษณะเด่นของรถรุ่นนี้นะคะก็คือจะ ลวดลายหรือสีนะคะสีที่เราทำกับ รถรุ่นนี้เราจะใช้เป็นสีรถยนต์ทั้งหมดนะคะ ส่วนด้านหน้าของของรถรุ่นนี้เดี๋ยวเราจะอธิบายเรื่องอะไรไปทีละทีละส่วนแล้วกันนะคะ ก็คือรุ่นนี้พวงมาลัยเราก็จะใช้เป็นพวงมาลัยใหญ่นะคะเป็นพวงมาลัยของแคนเตอร์ แล้วก็ส่วนของเบรกก็จะมีเป็นเบรกมือนะคะแล้วส่วนเกียร์นี่ก็จะเป็นเกียร์ เกียร์กระปุกนะคะ เป็นพวงมาลัยคันเตอร์ power ด้วยนะคะ เพื่อที่จะใส่ power แล้วมันจะไม่หนักนะคะพวงมาลัยจะหมุนได้คล่องนะคะ ส่วนเครื่องก็จะเป็นเครื่อง สิบสี่ อาร์ ที ระบบไดสตาร์ทในตัวนะคะ นี่ก็จะมีไดในตัวเลย แล้วตรงนี้ก็จะมีเบาะเป็นเมฆไมล์กิโลนะคะ ส่วนด้านหน้าก็คือแหนบด้านหน้าเราก็จะใช้เป็นแหนบเจ็ดเซนเหมือนกันนะคะเหมือนกับด้านหลังนะคะ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นส่วน หรือเกียร์นะคะ ส่วนไฟนะคะไฟสัญญาณจราจรนะคะก็จะมีไฟหน้า นะคะไฟหน้าซ้ายขวา แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะคะ จะมีแดงส้มม่วง แล้วก็ไฟกระจัง กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ ส่วนยางนะคะยางเราก็จะใช้เป็นยาง ด้านหน้าจะเป็นยางเจ็ดร้อยนะคะกระทะขอบบรรทุกก็จะเป็นกระทะขอบสิบหกนะคะ น็อตล้อเพลาข้างนี้เราจะใช้เป็นเบอร์สี่สิบเอ็ด อ่ารุ่นนี้เราก็จะใส่บันไดข้างแถมไปให้ด้วยนะคะ อ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแต่ลมด้วย ส่วนเหล็กนะคะ เราก็จะใช้เป็นเหล็ก รุ่นนี้จะใช้เป็นเหล็กรางหน้าหกนะคะ คุณภาพเหล็กเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนตัวดัมเราก็จะใช้ดัมเป็นดัมยกสี่ตันนะคะอ่า อันนี้จะเป็นพื้นกระบะเหล็กนะคะ จะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะคะรุ่นนี้ แล้วเราก็จะมีล้ออะไหล่แถมให้ด้วย รถทุกรุ่นจะมีล้ออะไหล่แถมให้ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนเกียร์นะคะ เกียร์นี้เราจะใช้เป็นเกียร์รุ่นนี้จะเป็นเกียร์นิสสันคาร์บอนนะคะ อ่าส่วนแนวเชื่อม ทางอู่ของเรานะคะ จะมีเทคนิคการเชื่อมที่ แน่นหนา นี่คือคือชมรอยเชื่อม อ่าแนวการเชื่อมจะแน่นหนาทุกจุดค่ะ แล้วแต่ว่าส่วนเหล็กตรงไหนหนาบางนะคะ ส่วนยางหลังนี่เราก็จะเป็นอ่า เป็นยางเจ็ดร้อยห้าสิบขอบสิบหกเหมือนกันนะคะ แหนบก็จะเป็นแหนบเจ็ดเซน อ่าเราจะใส่ลูกยางกันกระแทกแหนบเสริมให้ด้วยนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นถังถังน้ำมันไฮดรอลิกนะคะ สำหรับเติมไฮดรอลิกยกปากดัม ส่วนเพลาท้ายรุ่นนี้ เราก็จะใช้เป็นเพลาท้ายของ อีซูซุ ร้อยสิบห้า แปดน็อตล้อเพลาข้างนะ ให้ดูแหนบนะคะแหนบนี้เราจะหนาพิเศษเลยนะคะเป็นแหนบเจ็ดเซน อ่า ส่วนด้านหลังก็จะมีไฟสัญญาณจราจรของการหันไฟข้างนะคะ ส่วนกระบะเหล็กด้านในอ่าเดี๋ยวเราให้ชมดูกระบะเหล็กด้านในนะคะ เราจะเป็นปูพื้นแผ่นเรียบนะคะ แล้วส่วนด้านข้าง เราจะใช้เหล็กอ่าหนา ตั้งเชื่อมแนวนะคะ ทั้งหมด ห้าจุดด้วยกันนะคะ กัน เวลาเราขนหนักเยอะๆ มันจะได้ไม่ต้องแบะออกข้างนะคะ ความสูงของเขานะคะ เราก็จะ สูง ได้ขนาดมาตรฐานรถของเขา แล้วก็จะมีไฟสะท้อนแสงให้ด้วยนะคะรุ่นนี้ สวยทนแข็งแกร่งทนทาน ต้องรถอีแตนของอู่อนันต์การช่างนะคะ รับรองรับประกันความพึงพอใจลูกค้า ทุกรุ่นทุกคันที่ออกไป เราใส่ใจทุกขั้นตอน ผลิตเองทุกขั้นตอน ไม่มีการนำชิ้นส่วน มาจากทางอื่นนะคะ ลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดในส่วนภูมิภาคของประเทศไทยถ้าสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่ อู่อนันต์การช่างเบอร์โทรศัพท์นะคะ ตามนี้เลย ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สอง